วัดความดันปกตินะคะ แล้ววันนี้เป็นอะไรมาคะถึงได้มาหาหมอ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับคุณพยาบาล คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ฉี่บ่อยมากๆ เลยครับ แถมยังปวดหลังอีกต่างหาก
โอเค เดี๋ยวคุณหนวดไปนั่งรอตรวจที่ห้องหมายเลข 1 ได้เลยนะคะ
โอ้ คนไข้เยอะเลยวันนี้ เชิญคนไข้คนต่อไปเข้ามาในห้องตรวจได้เลยนะคะ ไหนลองเล่าอาการให้หมอฟังหน่อยว่าวันนี้เป็นอะไรมา
คือผมมีอาการวิงเวียนศีรษะแบบนี้มาหลายวันแล้วครับคุณหมอ กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ เวลานอนตอนกลางคืนก็ปวดหลังมากๆ เลยครับคุณหมอ
คนไข้ได้กินอาหารรสจัดหรือเปล่าคะ
ก็กินเกือบทุกวันละครับคุณหมอ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คืออาการที่คนไข้เล่ามาในเบื้องต้น หมอคิดว่าคนไข้น่าจะเป็นโรคไต หมอจึงขอแนะนำให้คนไข้งดกินเค็มในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ
อ๋อ แค่ให้งดกินเค็ม ได้เลยครับคุณหมอ
ไอ้หนวด ได้ข่าวว่าไปหาหมอมา เป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ก็ไม่เป็นอะไรมากหรอกวะไอ้แผ่น หมอเขาบอกว่า ช่วงนี้ให้งดกินอาหารรสจัด จำพวกของเค็ม เพราะอาจจะเกิดให้เป็นโรคไตเรื้อรังก็ได้ ช่วงนี้กูก็ต้องงดของเค็มนะวะไอ้แผ่น แต่เอ๊ะ ทำไมวันนี้ลมมันแรงจังวะ
ก็ดีแล้วแหละ ให้มันพัดหน่อยเถอะ อากาศมันร้อน ว่าก็ว่าเถอะวะไอ้หนวด ถ้ามึงกินเค็มไม่ได้แบบนี้ แล้วครูมิ้นก็จะไม่ว่ามึงเหรอวะไอ้หนวด
อ้าว แล้วไปเกี่ยวอะไรกับครูมิ้นวะไอ้แผ่น เรื่องกินเค็มไม่ได้แค่นี้
อ้าว ไอ้หนวด เวลามึงทำการบ้านกับครูมิ้น มึงไม่เคยกินปลาเค็มของเขาไง
ก็กินบ่อยแผ่น แถมครูมิ้นชอบอีกต่างหาก
นั่นแหละคือปัญหาไอ้หนวด ก็หมอสั่งให้มึงงดของเค็มไม่ใช่เหรอ แล้วทีนี้มึงจะกินปลาเค็มของครูมิ้นได้ยังไงวะ
เออ จริงด้วยว่ะไอ้แผ่น แล้วกูจะทำยังไงดีวะ ช่วยกูคิดหน่อยสิ
มึงก็แค่ให้กูไปเลียปลาเค็มของครูมิ้น แค่นี้มันก็จืดแล้ว ทีนี้มึงก็กินได้สบายเลยไอ้หนวด ไม่ต้องกลัวเค็มแล้ว
นี่พี่หนวดจ๊ะ ได้ข่าวว่าวันนี้ไปหาหมอ เป็นยังไงบ้าง หนูก็เป็นห่วง ไปหาอยู่ที่บ้านก็ไม่เจอพี่
อ๋อ ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับน้องมิ้น แค่หมอสั่งให้งดกินเค็มในช่วงนี้
อ้าว ไหนบอกว่าไม่เป็นอะไร ทำไมหมอสั่งให้งดกินเค็มล่ะจ๊ะ
ก็หมอหัดตรวจว่าพี่หนวดอาจจะเป็นโรคไต หมอก็เลยให้งดเค็มไปก่อน แล้วก็ให้กินยาให้หมด และไปดูอาการอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยววันนี้หนูไปทำกับข้าวให้ที่บ้านนะจ๊ะพี่หนวด
ดีแล้วแหละไอ้หนวด ให้ครูมิ้นก็ไปทำกับข้าวให้กินที่บ้าน เฮ้ย ไอ้หนวด แต่มึงห้ามลืมนะเว้ย ที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านั้น เรื่องปลาเค็มของน้องมิ้นไง